เงียบให้ถูกจังหวะ คนชนะไม่พูดมาก หนึ่ง. คนที่ชนะไม่รีบอธิบายตัวเอง เขารู้ดีว่าคนที่อยากเข้าใจ ต่อให้พูดน้อยก็เข้าใจ และคนที่ไม่อยากเข้าใจ ต่อให้พูดทั้งวันก็ไม่ฟัง การเงียบจึงเป็นการประหยัดพลัง และเก็บแรงไว้ใช้กับเรื่องที่สำคัญจริงๆ สอง. เงียบตอนอารมณ์แรงคือชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง หลายครั้งเราไม่ได้แพ้เพราะความสามารถ แต่แพ้เพราะปากตัวเอง การเงียบในวินาทีที่อารมณ์พุ่ง คือการไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองพูดอะไรที่ต้องมาเสียใจทีหลัง สาม. คนฉลาดรู้ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องต้องมีความเห็น บางประเด็นไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่อยากได้พื้นที่ให้ความวุ่นวายแสดงตัว การเงียบคือการไม่เข้าไปเป็นตัวประกอบในดราม่าที่ไม่จำเป็น สี่. เงียบเพื่อฟังคือการเก็บข้อมูลของผู้ชนะ คนที่พูดมากมักได้ปล่อยของ แต่คนที่ฟังมากจะได้รู้เกม เงียบหนึ่งนาทีอาจทำให้รู้ใจคนตรงหน้ามากกว่าพูดสิบประโยค ห้า. คนเก่งจริงไม่รีบโชว์ เขาให้ผลงานเป็นคนพูดแทน เพราะรู้ว่าคำพูดทำให้คนเชื่อชั่วคราว แต่ผลลัพธ์ทำให้คนเชื่อระยะยาว หก. เงียบเมื่อถูกดูถูกคือการรักษาศักดิ์ศรี ไม่ใช่ทุกคำดูแคลนที่ควรได้รับคำตอบ บางครั้งการไม่ตอบคือการบอกว่าคุณไม่สำคัญพอให้เสียเวลา เจ็ด. คนชนะเลือกพูดในจังหวะที่คำพูดมีน้ำหนัก เขาไม่พูดพร่ำเพื่อให้คนจำ แต่พูดครั้งเดียวให้คนหยุดคิด นั่นคือพลังของความเงียบที่สะสมไว้ก่อนเอ่ยคำ แปด. เงียบคือการตั้งหลักไม่ใช่การยอมแพ้ เหมือนนักมวยที่ถอยหนึ่งก้าวเพื่อดูทาง การเงียบทำให้เราเห็นภาพรวม แทนที่จะสู้แบบหลับตา เก้า. คนที่ควบคุมปากได้มักควบคุมชีวิตได้ดี เพราะเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ลากไปพูดในสิ่งที่ย้อนกลับมาแก้ไม่ได้ ความเงียบจึงเป็นวินัยรูปแบบหนึ่ง สิบ. เงียบต่อคำยั่วยุคือการไม่ให้รางวัลคนผิด บางคนพูดแรงเพราะอยากเห็นเราหลุด การไม่ตอบคือการทำให้เกมเขาพังตั้งแต่ยังไม่เริ่ม สิบเอ็ด. คนชนะรู้ว่าความลับคืออาวุธ เขาไม่เล่าแผนให้ทุกคนฟัง เพราะรู้ว่าคนฟังวันนี้อาจเป็นคนขัดขวางวันหน้า ความเงียบจึงคือเกราะป้องกันตัว สิบสอง. เงียบในวันที่ยังไม่สำเร็จคือการซ้อมเงียบๆ เขาลงมือทำแทนการพูด และปล่อยให้วันหนึ่งผลลัพธ์เป็นเสียงที่ดังที่สุด สิบสาม. คนที่นิ่งมักน่ากลัวกว่าคนเสียงดัง ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนโยนเสมอ แต่เพราะเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ และคนที่ควบคุมความคิดได้ มักควบคุมสถานการณ์ได้ สิบสี่. เงียบเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่สำคัญ ไม่ใช่ทุกเรื่องต้องชนะด้วยคำพูด บางความสัมพันธ์ชนะได้ด้วยการถอยหนึ่งก้าวและเงียบให้ถูกเวลา สิบห้า. คนชนะไม่รีบเถียง แต่เลือกจังหวะพิสูจน์ เขาปล่อยให้เวลาคัดกรองว่าใครพูดจริง ใครแค่พูดเก่ง เพราะสุดท้ายความจริงไม่ต้องเสียงดัง สิบหก เงียบกับเรื่องเล็กเพื่อมีแรงกับเรื่องใหญ่ การพูดทุกเรื่องคือการเผาพลังโดยไม่รู้ตัว คนชนะเลือกใช้พลังกับเป้าหมาย ไม่ใช่กับอารมณ์ชั่วคราว สิบเจ็ด คนที่เงียบได้แปลว่าใจแข็งแรง เพราะการไม่พูดทั้งที่พูดได้ต้องใช้ความมั่นคงในตัวเองสูงมาก และคนที่ใจแข็งแรงมักไม่แพ้ทางชีวิตง่ายๆ สิบแปด เงียบให้ถูกจังหวะคือศิลปะของผู้ชนะ ไม่ใช่เงียบเพราะกลัว แต่เงียบเพราะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนคำพูด